เอาละครับ วันนี้มาดูหนึ่งตัวนะครับ เป็นแบรนด์ยามาฮ่านะ รุ่น เอ็น ห้าร้อย นะครับ ป้ายข้างในก็จะเป็นคล้ายๆป้ายส้มเลยนะครับ แต่ว่ามันสีจางกับป้ายส้มแหละ ก็มายุคๆเดียวกันนะ ประมาณปี เจ็ดห้า อะไรประมาณนั้นนะครับ inlay ก็จะเป็นแบบ อ่ะ เรียกว่า ยามาฮ่าไม่มีรุ่นไหนทำแล้วกัน คือรูปทรงมันทำให้มาดูมาแบบบึกบึนเลยนะ <laughs> รุ่นเนี้ย แบบว่าฉีกแนวออกมาเลย แล้วก็สัญลักษณ์ก็แบบว่าไม่เหมือนชาวบ้านเขาด้วยนะครับ จะมีมาแค่สามอันมั้งรู้สึกว่าเจ็ดร้อยกับ หนึ่งพัน นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเล็กสุดนะครับ ในซีรีส์ของมัน อ่า หัวก็จะเป็นแบบยามาฮ่าแล้วก็ทรงแบบเนี้ยนะ ผมไม่รู้เรียกทรงอะไร แต่ลูกบิดอะผมชอบไอ้ที่เป็นลูกบิดแบบเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะ มันให้ความรู้สึกแข็งแรง <laughs> เออ มันให้ความรู้สึกแข็งแรงอะไรประมาณเนี้ย คอมันก็จะแบนใหญ่กว่าปกตินะครับ ด้านหลังนะครับ ไม้ ไม้ก็ข้างหน้าเนี่ยเป็น Enso Spruce นะ รุ่น รุ่นที่ทำก่อนเนี่ยมันยังเป็น Enso Spruce อยู่นะ ข้างหลังเนี่ยจะเป็น rosewood แต่ว่าจริงๆมันคือ Palisande อะ แต่ว่าไม้ Palisande คือมันก็เป็น rosewood ชนิดหนึ่งนะครับ เท่าที่ผมไปดูมานะ คอเป็นยังเป็นมะฮอกกานีอยู่นะครับ ส่วนอื่นๆก็ประดับประดาที่ว่า อ่า เอามุกไปใช่ไหม แต่ว่าเอาอย่างอื่นมาแทน อะไรประมาณเนี้ย ก็ดูแบบว่าดูหรูหราและก็ดูแข็งแรงใหญ่โตอะไรประมาณนี้นะ โอเค สเปครวมๆก็ประมาณนี้นะครับ ถือว่าเป็นรุ่นที่มัน แหวกแนวอ่ะ ก็คือซีรีส์นี้ก็น่าเก็บสักตัวหนึ่งอะไรประมาณนี้นะ สำหรับความรู้สึกผมนะ อันนี้ผมก็สายไม่รู้เขาใส่สายอะไรไว้นะ รู้สึกว่าจะใส่ไว้ เป็นเวลาช่วงเวลานานแล้วแหละ แต่มันยังใหม่อยู่ ผมก็เลยเออลอง ถือว่าเรียกว่ารู้มือกันนะ คงไม่ต้องคิดมากเรื่องเสียงนะ ถ้ารุ่นใหญ่ถึงห้าร้อยในช่วงปีนั้นอะไรเงี้ย แต่ถ้าเป็นอีก อีกรุ่นที่เป็นปี แปดสิบ นะ ถ้าที่ผมดูมันจะเป็นเอ่อ inlay มันจะลด inlay นะ ลดสเปคไปหลายอย่างอ่ะ เหมือนแบบว่า เอ็น ห้าร้อย เหมือนกันแต่ต่างปีกันมานานๆอ่ะ มันก็ inlay มันจะเป็น dot เฉยๆนะครับ เท่าที่ผมเห็นมานะ พวกเอ่อ bridge พวกอะไรเนี่ยก็จะเปลี่ยนไม้ เพื่อไปลงอย่างอื่นอ่ะ บางทีเอาไม้ราคาแพง ลดไม้ราคาแพงลงไปเพื่อจะไปเสริมอย่างอื่นอะไรแบบเนี้ย มันจะอยู่ประมาณนั้นนะ เพื่อให้ต้นทุนมันอยู่ในปกตินะ แต่ตัวนี้ก็ถือว่ายังได้ที่มัน อ่ะ ถือว่า ถือว่าสวยสภาพสวยนะครับ ก็จะมีรอยที่คออยู่หน่อยอะไรเงี้ย แต่ก็ถือว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไร ส่วนอื่นๆก็โอเคนะ อ่ะ เดี๋ยวลองฟังเสียงสักหน่อยนะครับ ก็ประมาณนี้ ผมมันจะใช้ pick บางจริงๆนะบางบางของผมอ่ะผมนึกว่าบางก็คือบางจริงๆอ่ะแต่เขาบอกว่าบางนี่ ศูนย์จุดห้า ยังบางแต่ ศูนย์จุดห้า ของผมคือแข็งแล้วนะของผมแค่ต่ำกว่า ศูนย์จุดห้า ประมาณ ศูนย์จุดสี่ อะไรพวกนั้นอ่ะผมใช้นะ คือแบบว่าแบบว่าบางเฉียบอ่ะ เนี่ยโอเคสำหรับผมก็ถือว่าเป็นรุ่นหนึ่งที่น่า น่าเก็บไว้สำหรับคอลเลกชัน Yamaha นะเพราะว่ามัน มัน กำลังพอดีผมไปดูอ่าเจ็ดร้อยกับ หนึ่งพัน อ่ะผมรู้สึกว่า inlay มัน เยอะเกินไปสำหรับตัวผมนะอ่าผมก็เลยรู้สึกว่าตัวนี้กำลังพอเหมาะอ่าแล้วก็ด้วยเรื่องราคาด้วยอะไรเงี้ยนะ อ่าพอเหมาะสำหรับเล่นสำหรับอะไรเงี้ยเลยแล้วก็สภาพหน้าตามันเป็นรุ่นที่แหวกแนวจากรุ่นอื่นๆอ่ะที่คือมันแบบฉีกหน้าตามาเลยอะไรเงี้ยนะ สำหรับรุ่นเล็กนั่นรุ่นใหญ่ๆผมว่าไม่ไม่กล่าวถึงแล้วกันรุ่นที่แบบมันแพงๆมากๆ เนี่ยไอแบบนี้จะมีคุณค่าไปในอนาคตนะไม้เอ่อ อย่างตัวไม้อ่ะผมไปดูสเปคมาจริงๆมันเป็นไม้ทั้งตัวเนี่ยมันเป็นลามิเนตนะมันเป็นลามิเนตมันไม่ใช่ solid นะครับแต่ว่ามันเป็น ลามิเนตที่มองเป็น solid ได้เลยอ่ะคือมันหนามากๆนะครับหนามากๆตามสเปคที่เขาให้ไว้นะครับ ช่วงนี้ไม่ได้จับนานก็จะประมาณนี้ตัวนี้ถือว่าสวยงามนะครับก็มีเคสแข็งให้ด้วยนะใครสนใจก็กดลิงก์เข้าไปดูข้างล่างผมแปะลิงก์ไว้ให้นะครับเข้ามาลองเล่นเข้ามาดูของลองเล่นอะไรก็โอเคสำหรับผมถือว่าคุ้มคุ้มคุ้มกับเงินที่เสียไปนะครับคือของถูกของแพงอยู่ตรงไหนใช่ไหมสำหรับผมก็ถ้าคุ้มเงินที่เสียมันก็ไม่ไม่แพงนะครับ อ่าแต่ถ้าเรายังรู้สึกว่าเฮ้ยไม่คุ้มว่ะอะไรเงี้ยแสดงว่าแพงละแสดงว่าแพงสำหรับเราละ เท่านั้นเองนะครับ ส่วนผมเนี่ยถ้าถูกใจก็คือแบบว่าเฮ้ยไม่ไม่ค่อยได้คิดอะไรคืออยากเล่นอยากสัมผัสนะครับเก็บไว้อะไรเงี้ย อ่ามันก็เป็นกิเลสตัณหาว่ากันไปตัวนี้สามารถเอาสายลงได้อีกเพียบๆเลยนะเพราะว่า saddle มันก็เหลือเยอะเยอะมากๆนะครับตอนนี้ตั้งไว้มัน สองจุดห้า ประมาณนั้น เสียงก็คงจะได้ยินกันมาเยอะมาเยอะแล้วแหละอ่า แต่เรียกว่าค่อนข้างจะเป็นตัวที่ ก็มีน้อยพอสมควรนะครับ เพราะว่าช่วงเวลาผลิตมันอาจจะน้อยอะไรเงี้ย อืม อ่าโอเคประมาณนี้นะครับผมผมจะชอบมากๆเลยนะ พวกลูกบิดแบบนี้มันทำให้ดูแข็งแรงจริงๆนะ ผมผมชอบมากๆ ดูบึกบึน ทั้งตัวดูบึกบึนนะ เป็นรุ่นที่ดูดูบึกบึนแข็งแรงมากๆนะครับ ถือว่าทำออกมาได้ ได้สวยงามสวยงาม ถ้าให้เทียบใช่ไหมสมัยยุคเจ็ดเจ็ดศูนย์น่ะ ที่ดินแถวบ้านผมเนี่ย คือพ่อผมใช้เงินหลักพันนะซื้อที่บ้านอ่ะ อืม มันไม่ได้ ซึ่งเราเรามองไปว่าห้าหมื่นเยนสมัยนั้นอ่ะ มันต้อง คือต้องคนมีเงินน่ะ ถึงจะได้เล่นน่ะ เอางี้ดีกว่า เออ อ่า มันดีนะ เป็น เป็น เป็นอุปกรณ์ดนตรีที่มันจะอยู่ใช้ได้ยาวนานมาถึงรุ่นเราอะไรเงี้ย ผมก็รู้สึก โอ้ มัน อ่าโอเค สนใจก็ตามลิงก์ข้างล่างนะครับสำหรับตัวนี้นะ